ต่อต่อ ทำไม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยน้องปาย
ได้จ้า
วิสวัสดีค่ะน้องปาย
คนแรกเลย
คนแรกเลยนะเนี่ย
ทำไมไม่สามารถ repost ได้วะ
ฮะ
ทำไมไม่สามารถ repost ได้
สวัสดีค่ะพี่เป๊ปซี่ อุ้ยบ้านรกจัง
พี่เมย์เน็ตช้ามาก
ฮะ
เน็ตช้ามาก
เธอได้เชื่อของฉันไหม
ไม่ได้เชื่อม
หรอ
สงสัยมันไม่ค่อยมีสัญญาณวันนี้เน็ตมันก็ช้าเหมือนกัน
สัญญา
พี่เมย์
ณฮะ
ทำแบบซี่ดิ
พี่เป๊ปซี่สัญญาณมีไหมของหนูอ่ะ
หรือว่าเป็นเพราะเน็ตหนู
เออ มีไหมมีไหม
มัวไหม
มัวไหมพี่ทางโน้น สตุ <laughs> กระตุกมา
อะไร กระตุกมากเหรอ พี่เมย์ก็อะไรสักอย่างดีวันเนี้ย
เอ อ
เอาบ้านแดงออกก็ได้ มันแย่งกัน
ใช่เหรอ
กระตุกมากเขา
ใช่เหรอ
อืม
มันเกี่ยวไหมพี่เป๊ปซี่ถ้าหนูไลฟ์บ้านแดงกับตอตอไปด้วยมันจะกระตุกมากไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
หนูว่าเกี่ยวกับเน็ต คุณเมษาหน้านวลมากเลยค่ะ
ถูกใจไปถึงพันเลยนะ
อืม
กดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ลงกลุ่มให้หน่อย
แต่ว่ามันนวลมากเลย
แนะนำให้ผู้ชมแชร์อ๋อ น่าจะเกี่ยวนะ โอเค เดี๋ยวหนูไปเอาในบ้านแดงออก
เอาออกซะ ไม่ต้องดีขึ้น